รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ บริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
ก็เป็นผู้พิการประเภท4ด้านจิตใจหรือพฤติกรรมครับตอนนั้นเบียร์เกือบจะทำร้ายคนที่เรารักไปเลยกระชากคอเสื้อคุณแม่แบบรุนแรงมากแต่พอเราเหมือนกับเฮ้ยได้สติมานิดนึงว่าเอ้ยนี่มันเป็นการทำร้ายคนอื่นแล้วนะเราก็เลย
อ๋อ อ๋อ
หยุดไปครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเคียงบ่าเคียงไหล่นะคะรายการนะคะที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนพิการแล้วก็เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่สมาคม Living นะคะซึ่งจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับผู้ที่มีอาการป่วยทางด้านจิตใจหรือว่าจิตเวชหรือว่าจิตเภทนั่นเองซึ่งอาการป่วยเหล่านี้นะคะนำพาไปสู่การเป็นคนพิการได้เหมือนกันนะคะซึ่งความพิการทางนี้นะคะจะเรียกว่าความพิการทางจิตใจหรือพฤติกรรมค่ะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักนะคะกับคุณเบียร์นะคะซึ่งเขาจะให้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะคะเขาผ่านเรื่องราวที่มืดมนเหล่านี้มายังไงนะคะแล้วก็มาใช้ชีวิตที่อยู่กับความสดใสได้ยังไงค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณเบียร์แล้วค่ะก่อนอื่นนะคะก็สวัสดีค่ะพี่คุณเบียร์ก็อยากจะให้คุณเบียร์นะคะช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรทำงานอะไรคะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อจริงชื่อนายอภิรักษ์ครับนามสกุลแผนมุนินชื่อเล่นชื่อเบียร์นะครับตอนนี้ทำงานเป็นนักธุรการวิชาการอยู่ที่สมาคมเสริมสร้างชีวิต
ค่ะ
Living ครับผม
ค่ะปัจจุบันคุณเบียร์อายุเท่าไหร่คะ
36 ปีครับ
พี่เบียร์นี่มาทำงานที่นี่ได้ยังไงคะ
ผ่านทางพี่สาวครับผมเพราะว่าพี่สาวก็ค้นหาในอินเทอร์เน็ตว่าอยากให้เราได้มีสังคมพี่สาวก็ชักชวนให้มาที่ Living แล้วก็ตอนนั้นที่ Living เปิดรับพนักงานพอดีเบียร์ก็เลยสมัครเข้ามาแล้วก็โชคดีที่ผ่านแล้วก็ได้เข้ามาทำงานที่นี่ครับ
พี่เบียร์เนี่ยมีเป็นผู้พิการทางจิตเวชด้วย
ครับ ใช่ครับผม
เขาใช้วิธีการวินิจฉัยอะไรยังไงคะ
ครับ ก่อนที่จะได้บัตรผู้พิการประเภท4ที่เรียกว่าพิการทางพฤติกรรมหรือจิตใจเนี่ยนะครับผมก็ต้องให้คุณหมอที่เป็นหมอประจำตัวเราวินิจฉัยก่อนว่าเราเข้าข่ายหรือไม่ หลังจากที่ได้รับการยืนยันจากคุณหมอแล้วครับผมก็นำใบยืนยันของคุณหมอไปทำบัตรผู้พิการอีกทีหนึ่งครับ
รู้สึกยังไงกับตัวเองถึงได้ตัดสินใจไปหาคุณหมอ
อ๋อ คือตอนแรกที่ไปหาหมอเนี่ยไม่ใช่ด้วยการตัดสินใจของเบียร์เองนะครับผมคือตอนนั้นเหมือนกับในครอบครัวมีปัญหากันแล้วเบียร์ก็เหมือนกับโทษตัวเองว่าเออเราอาจจะเป็นต้นเหตุของปัญหานั้นหรือเปล่าเรามีความกังวลมากจนกระทั่งที่พี่สาวเนี่ยสังเกตเห็นได้พี่สาวก็เลยหาข้อมูลว่าเฮ้ยจะต้องปรึกษาใครได้บ้างก็พบว่า
อืม ค่ะ อืม
น่าจะพาไปหาคุณหมอจิตแพทย์
ค่ะ
ครับผมอันนั้นเป็นครั้งแรกครับ
ช่วงกี่ปีที่ผ่านมาแล้วคะ
อ๋อของเบียร์รักษามานานประมาณเป็น10กว่าปีได้แล้วครับ
ความแตกต่างระหว่างตอนช่วงที่เป็นครั้งแรกกับตอนเนี้ยนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ อย่างตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนเราโทษตัวเองว่าเราเป็นปัญหาของ ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นคุณแม่ยังอยู่ก็ครั้งแรกที่เบียร์เข้าไปพบคุณหมอเนี่ยเหมือนกับกดดันจนตัวเองเนี่ยร้องไห้ออกมาต่อหน้าคุณหมอเลยครับคุณหมอก็เลยวินิจฉัยว่ามีอาการของโรคซึมเศร้าอันนั้นเป็นช่วงแรกครับผมแล้วก็หลังจากที่เบียร์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทานยาไปได้สักพักหนึ่งก็มีการหยุดยาเองแล้วก็พอเรียนจบก็ทำงานที่เป็นกะดึกนะครับเลยทำให้อาการของโรคกลับมาอีกแต่ว่าพอเป็นครั้งที่2เนี่ยของอาการของเบียร์เริ่มไม่ใช่ซึมเศร้าแล้วเป็นมีหูแว่วร่วมด้วยครับผมพอไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็ลงความเห็นว่าเป็นโรคจิตเภท
ค่ะ พี่เบียร์รับมือกับสิ่งที่เป็นยังไงคะ
ครับในตอนแรกๆที่ทราบว่าเป็น โรคทางจิตเวชอะครับเราก็ไม่ทราบข้อมูลเหมือนกันว่าจะต้องดูแลตัวเองยังไงเพราะว่าคำว่าโรคจิตเภทที่หมอบอกเราเนี่ยมันเป็นชื่อใหม่เลยที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเราไม่ทราบว่ามีโรคนี้อยู่ด้วย
อืม ค่ะ
ครับผมเลยทำให้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องปฏิบัติหรือดูแลตัวเองอย่างไร
ค่ะ
หมอให้ยามาก็คือ ทานยาตามที่หมอสั่งเบียร์ ทานยาไปช่วงระยะเวลาหนึ่งครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าด้วยความที่เราไม่เข้าใจในตัวโรคนี้ว่าต้องกินยาไปตลอด
อืม
เรารู้สึกว่ายามันไม่จำเป็นสำหรับเราอีกต่อไปแล้วก็เลยนำมาสู่การหยุดยาเองครับผม
อืมตอนนั้นเนี่ยพี่เบียร์ทำงานอยู่ที่โรงแรมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเพื่อนๆที่ทำงานเห็นความผิดปกติอะไรกับภาวะที่พี่เป็นไหมคะ
เพื่อนที่ทำงาน ยังไม่เห็นความผิดปกติใดๆครับผม
อืม
อาจจะสืบเนื่องมาจากว่าการที่เราเป็นโรคนี้ทำให้เราไม่กล้าเปิดเผยในสิ่งที่เราเป็นกับสังคมในที่ทำงานเพราะว่ากลัวเขาว่าจะรับไม่ได้ครับผม
ค่ะ ซึ่งพี่ก็แบบว่ายากที่จะพูดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมกลัวว่าถ้าพูดไปแล้วจะทำให้เฮ้ยเราตกงานหรือเปล่าเขาจะรับเราไม่ได้หรือเปล่าประมาณนี้ครับ
อืม อืมซึ่งดูภายนอกนี่คุณเบียร์เหมือนคนปกติมากเลยนะคะ
ครับ
เขาว่าส่วนใหญ่ที่มดเห็นก็คือจะถ้าเป็นคนพิการเนี่ยก็จะมีคนพิการทางสมองทางสติปัญญา
ครับผม
แล้วก็พิการทางด้านร่างกายต่างๆแต่ว่าแบบนี้คือแบบดูปกติมากเลย
ครับ ใช่ครับ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอันนี้คือแบบครั้งแรก
ครับผม
ค่ะพี่เบียร์มีวิธีในการที่จะดำรงชีวิตตอนช่วงนั้นยังไงคะ
ก็ช่วงนั้นก็มีการปรึกษากับที่บ้านบ้างครับผมกับพี่สาวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใช้วิธีการปรับทุกข์กับเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าเป็นเหมือนยาอีกตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่เป็นการกินเป็นการฮีลใจแล้วก็พูด
ใช่ครับ ใช่ ใช
ส่งกันไป่กันมาทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้
ใช่ครับ
แล้วพี่เบียร์เคยเกิดแบบว่าภาวะในการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้หรือว่า
อืม
ควบคุมตอนเจอสิ่งกระตุ้นต่างๆระหว่างทำงานไม่ได้ไหมคะ
ถ้าเป็นภาวะที่แบบควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้เนี่ยเบียร์เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่เราหูแว่วประสาทหลอนเนาะแล้วก็ที่บ้านแม่กับพี่สาวเนี่ยพาไปส่งโรงพยาบาลครับตอนนั้นเบียร์เกือบจะทำร้ายคนที่เรารักไปเลยเพราะว่าเราไม่ยอมรับตัวเองแล้วเราก็เหมือนกับปฏิเสธการที่จะไปหาหมอที่โรงพยาบาลครับผมตอนนั้นกระชากคอเสื้อคุณแม่แบบรุนแรงมากแต่พอเราเหมือนกับเฮ้ยได้สติมานิดนึงว่าเฮ้ยนี่มันเป็นการทำร้ายคนอื่นแล้วนะเราก็เลย
ค่ะ อืม อ๋อ
หยุดไปครับ
อ๋อ ก็คือเหมือนว่ายังมีเหตุผลในตัวเองที่
ใช
ช่วยดึงกลับมาอยู่
่ ใช่ครับ
แล้วกับที่ทำงานเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะ
กับที่ทำงานยังไม่เคยครับผม
แล้วอย่างนี้คุณหมอเขาจะวินิจฉัยยังไงคะว่าเราควรจะได้รับบัตรคนพิการไปตลอด
คุณหมอน่าจะวินิจฉัยมาจากประวัติเดิมที่เราเคยมีอะครับเพราะว่าตอนนั้นที่เบียร์เข้าไปรักษาเบียร์ก็มีอาการหูแว่วประสาทหลอนอยู่อย่างเงี้ยครับผมคุณหมอน่าจะดูจากตรงนั้น
อืมซึ่งทุกวันนี้พี่เบียร์ก็ยังถือบัตรคนพิการ
ก็เป็นผู้พิการประเภท4ด้านจิตใจหรือพฤติกรรมครับ
แล้วการเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆของพี่เบียร์นะคะเนื่องจากว่าดูแบบเป็นคนปกติมากเลย
<chuckles> ครับ
แล้วงี้เวลาไปโรงพยาบาลในการที่พี่เบียร์เนี่ยเอาบัตรไปยื่นว่าขอใช้สิทธิ์ผู้พิการหรือว่าสิทธิ์ประกันต่างๆสำหรับคนพิการอย่างพวกเราเนี่ยค่ะ มีคุณหมอหรือว่าคุณพยาบาลท่านใดที่รู้สึกมึนงงในสิ่งนี้ไหมหรือว่าพี่เบียร์เนี่ยได้รับการบริการเหมือนที่มดเจอบ้างไหมคะ
อ๋อก็มีครับผมก่อนหน้านี้ที่เบียร์จะใช้สิทธิ์ของผู้พิการเบียร์เคยใช้สิทธิ์ประกันสังคมมาก่อน
ค่ะ
ครับผมก็พอเปลี่ยนมาใช้สิทธิ์บัตรผู้พิการแล้วเวลาเราไปรักษาที่โรงพยาบาลทางจิตเวชอันเนี้ยเขาไม่มีข้อกังขาอะไรเพราะเรามีประวัติกับเขาอยู่แล้วครับผมส่วนถ้าเป็นโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับทางกายอะไรเงี้ยครับผมอันนี้เบียร์ยังไม่เคยใช้สิทธิ์นี้ครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่หลักๆก็คือพี่เบียร์จะใช้สิทธิ์ในการรักษาทางจิตเวชโดยตรงมากกว่า
ใช่ครับ
ยังไม่เคยแบบว่าได้เข้าไปแบบอย่างเช่นทำแผลหรือว่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆยังไม่เคยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
งั้นถ้าด้านอื่นนะคะอย่างเช่นเบี้ยคนพิการหรือว่าการขึ้นรถลงเรือก็
อืม
ฟรี
ใช่ใช่ครับก็ได้รับสิทธิประโยชน์เหมือนกับผู้พิการประเภทอื่นๆเลย
เบี้ยคนพิการก็ได้ไหมคะ แล้วการทำงานล่ะคะหลังจากที่กลับมารักษาอีกรอบหนึ่งการทำงานในครั้งที่สองที่พี่เบียร์ว่าเป็นหนักแล้วก็แบบหูแว่วอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนร่วมงานสังคมในการทำงาน
ครับ ครับ ครับเพื่อนร่วมงานที่ Living ก็แต่ละคนก็จะเป็นผู้มีประสบการณ์ตรงกับโรคจิตเวชมาเหมือนกันทำให้เวลาเราทำงานหรือว่าเรามีปัญหาอะไรเราสามารถพูดคุยกันได้ตลอดทำให้รู้สึกว่าเราอยู่ในสังคมที่มีการให้ความเข้าใจครับผม
ตอนนี้ก็พี่เบียร์ได้มีการรักษาตัวมาด้วยแล้วในระยะหนึ่งมดอยากรู้จริงๆว่าการใช้ชีวิตของพี่เบียร์ที่นี่เป็นยังไงการรับมือกับความกดดันต่างๆที่นี่เป็นยังไง
ครับ ครับ
แล้วคนที่นี่เข้าใจพี่เบียร์มากแค่ไหนเดี๋ยวพี่เบียร์พามดไปดูหน่อยค่ะ
ยินดีครับผม
ค่ะ
Living เริ่มมาจากการรวมตัวของผู้ดูแลผู้ป่วย คนพิการทางจิตสังคม และนักวิชาชีพมารวมตัวกันเพื่อที่จะ ตั้ง หน่วยงานหน่วยงานหนึ่งขึ้นมา ที่จะให้บริการซึ่งยังไม่ค่อยมีในประเทศไทยก็คือการพัฒนาสุขภาวะในแนวที่เราเรียกว่า Recovery Oriented Service หรือการให้บริการ คนพิการทางจิตสังคมและผู้ป่วยและผู้ดูแลในแนวทางที่ยึดหลักสิทธิมนุษยชนค่ะ เราก็เริ่มดำเนินงานมาตอนแรกก็จะเป็น Modify Clubhouse แต่ว่าต่อมาเราก็ได้ พัฒนางานมาจนเป็นสมาคมเสริมสร้างชีวิต หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า Living แล้วก็บริษัท Living วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด และต่อมาก็เมื่อสมาคมได้รับมาตรฐาน องค์กรคนพิการแล้วเนี่ยก็ได้ตั้งศูนย์บริการคนพิการ Living ขึ้นค่ะ ให้บริการทางด้านพัฒนาสุขภาวะ ในลักษณะที่เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการดูแลตนเอง ในการบำบัด แล้วก็ ในการที่จะทำให้เขาได้พัฒนาสุขภาวะ แล้วก็ในการที่จะ ฝึกอาชีพส่งเสริมการศึกษาของคนพิการทางจิตสังคม ฝึกอาชีพและส่งเสริมโอกาสการทำงาน และก็เป็นหน่วยงานที่พิทักษ์สิทธิ์ของคนพิการทางจิตด้วยค่ะ คือน้องเบียร์นี่เขามีประสบการณ์ในการทำงานในสังคมข้างนอกเยอะนะคะ แล้วก็เขาหางานได้อย่างดี สามารถที่จะทำงาน call center อะไรได้เรียนรู้ทักษะการทำงานต่างๆ แล้วก็ในการทำงานที่ Living เนี่ย จากการที่เขาไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องโรคที่ตัวเองเป็น หรือว่าการดูแลรักษาตัวเอง การที่มาอยู่ที่ Living เขาก็ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ แล้วก็ได้เรียนรู้ที่จะยอมรับตัวเองมากขึ้น แต่มันก็มีความฝันของเขานะคะที่อยากจะออกไปทำงานข้างนอก เพราะฉะนั้นเขาก็ได้ออกไปทำงานข้างนอกอีกครั้งหนึ่ง แล้วในการที่จะทำงานข้างนอกนี่มันมีความเครียดสูง แล้วก็มีความไม่ลงตัวบางอย่าง ในที่สุดเขาก็กลับมาทำงานกับเราด้วยความมุ่งมั่นว่าจะทำงานเพื่อคนพิการทางจิตสังคมเนี่ยอย่างตั้งใจแน่วแน่ แล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆ ตั้งใจที่จะสะสมประสบการณ์ แล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆ แล้วเราได้เห็นว่าเบียร์ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนมีคุณภาพที่เรายินดีที่เขามาทำงานกับเรา
ถึงแล้วห้องทำงานของพี่เบียร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นส่วนแผนกอะไรคะพี่เบียร์
เป็นธุรการวิชาการครับผม
อืมพี่เบียร์นั่งโต๊ะตรงนี้ทำงานเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวประจำจะเป็นตัวนี้
เนี่ย ค่ะจะนั่งกันประมาณกี่คนสำหรับในห้องนี้
ก็ประมาณ5คนครับผม
อืมหน้าที่ของพี่เบียร์ในการทำงานที่นี่ต้องมีอะไรในการที่พี่เบียร์ต้องดูแล
ก็เช่นเป็นการประสานงานกับองค์กรภายนอกทำจดหมายรับจดหมายออกแล้วก็มีการไปร่วมกับหน่วยงานข้างนอกบ้างครับผมในการประชาสัมพันธ์องค์กร
ค่ะ หน่วยงานข้างนอกอย่างเช่นหน่วยงานอะไรคะช่วยประชาสัมพันธ์นิด
อย่าง ที่เบียร์เพิ่งไปมาก็จะเป็นมหาวิทยาลัยจุฬาครับเกี่ยวกับสมาคมว่าสมาคมให้บริการอะไรกับผู้พิการทางด้านจิตใจหรือพฤติกรรมบ้าง
ที่นี่เขาทำเกี่ยวกับอะไรหรือว่าพัฒนาทางด้านไหน
ได้ครับของ Living ก็จะมี3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกจะเป็นสมาคมเสริมสร้างชีวิต Living ครับผมอันนี้ก็จะให้บริการกับคนที่มีประสบการณ์ตรงด้านจิตเวชแล้วก็ผู้ดูแลผู้มีประสบการณ์ตรงอะนะครับ
ค่ะ
ก็คือจะมีนัดเป็น Peer Support กับ Support Group ครับผมให้บริการอาทิตย์ที่3ของเดือน
อืม
ส่วนที่2จะเป็น Living Social Enterprise ครับผมเป็นวิสาหกิจเพื่อชุมชนครับแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งจะเป็นศูนย์บริการคนพิการ Living ครับก็เป็นการ ให้การอบรมไม่ว่าจะเป็นการทำศิลปะบำบัดการเรียนวิชาทักษะชีวิตหรือว่าการจัดการกับ การเจ็บป่วยเนี่ยครับผมแล้วก็ให้บริการฟรีด้วยนะครับตรงนี้เราสนับสนุนให้ผู้พิการทางด้านจิตใจหรือพฤติกรรมเนี่ยได้เข้ามามีการเรียนรู้มีสังคมที่เข้าอกเข้าใจแล้วก็สามารถกลับคืนสู่สังคมได้เรียกว่าเป็นการคืนสู่สุขภาวะครับ
แล้วอย่างนี้เขาจะรู้ได้ยังไงคะว่าเขาสามารถเข้ามาใช้บริการของสมาคม Living ได้
ของเราจะมีประชาสัมพันธ์ครับผมอาจจะเป็นทางสื่อ Facebook หรือว่ามีการออกไปประชาสัมพันธ์ตามโรงพยาบาลต่างๆถึงบริการที่เราจัดให้กับประชาชนครับ
ซึ่งตอนนี้ประชาชนเขารับรู้ถึงสมาคมของเรามากน้อยแค่ไหนคะพี่
ก็มีจำนวนหนึ่งครับผมตอนนี้เราก็พยายามโปรโมตบริการของเราอยู่ครับผม
อืมซึ่งฟรี
ใช่ครับ
อืมจริงๆแล้วถ้าสนใจเนี่ยก็คือ search หา
ก็ search คำว่าLiving
ซึ่ง
Recovery Center ในเพจ Facebook ได้ครับผม
พอได้ทำงานที่นี่แล้วเปลี่ยนความคิดพี่ไปเลยไหมคะ
ก็ถ้าเป็นการทำงานเกี่ยวกับองค์กรเอกชนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นการแข่งขันทางด้าน การค้ากำไร เน้นที่
อืม
ตัวเงินเป็นหลักแต่ว่าตรงเนี้ยครับผมเราเน้นที่ การให้บริการผู้อื่นครับแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับผู้อื่นเป็นหลักครับ
ซึ่งเห็นว่าสมัยนี้เนี่ยสังคมก็เปิดกว้างมากแล้วเริ่มเข้าใจว่าจิตเวชจิตเภทคือโรค เป็นโรคชนิดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเป็นประเภทของคนพิการได้เหมือนกันซึ่งเป็นทางด้านจิตใจและพฤติกรรม
ได้ครับ ครับผม
ค่ะ ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะพี่เบียร์
ครับ
พอได้รับรู้ถึงต้นตอของการเป็น คนป่วยเข้าสู่คนพิการทางจิตใจแล้วก็พฤติกรรมแล้วเนี่ยพอพี่ได้มาทำงานที่สมาคม
ครับ
Living แห่งนี้แล้วพี่รู้สึกมีความสุขบ้างไหมคะถ้าเทียบกับใน
ครับ
อดีต
อืมก็ผมค้นพบว่าการที่มาทำงานที่นี่ที่ Living นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ผมมีความสุขครับผมเพราะว่าความสุขอย่างหนึ่งเลยก็คือการได้ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อผู้อื่นครับผมตรงนี้ก็เป็นกำลังใจที่จะทำให้เรา รักษางานตรงนี้แล้วก็ ทำงานตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
อืมเลยเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เข้ามาทำงานที่ Living แล้วในช่วง5-6เดือนแรกใช่ไหมคะแล้วก็มีการออกไปแล้วก็กลับมาทำงานใหม่
ครับ ครับ ครับ
ก็รู้สึกว่าที่นี่อยู่แล้วก็รู้สึกสบายใจมากกว่า
สบายใจมากกว่ามีสังคมมีเพื่อนที่ให้ความเห็นอกเห็นใจแล้วก็เข้าใจกันครับ
อืม ทีนี้ในอนาคตอะค่ะพี่ได้วางเป้าหมายไหมว่าจะทำงานทางนี้ยังไงให้ต่อยอดไปยังไงคะ
ครับ ครับก็วางแผนไว้ว่าจะทำงานตรงนี้ไปเรื่อยๆครับผมใช้ความสามารถหรือว่าใช้จุดแข็งของเราซึ่งของผมก็ได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วอะนะครับ
อืม
ก็ คิดว่า จะทำงานตรงนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่า Living เนี่ยมีการโคกันกับองค์กรที่เป็นองค์กรต่างประเทศด้วยก็คิดว่าน่าจะใช้ความสามารถของเราตรงเนี้ยให้เป็นประโยชน์ได้ครับ
อืม เสร็จแล้วทีเนี้ยอยากจะให้พี่เบียร์นะคะช่วยแนะนำหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับคนที่เขาเผชิญอยู่กับภาวะของการเป็นจิตเวชได้ไหมคะ
ได้ครับก็เบียร์ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่กำลังเผชิญกับประสบการณ์ตรงทางเรื่องของโรคจิตเวชก็อยากให้กำลังใจว่าโรคนี้เป็นโรคที่หายได้หากได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีจากแพทย์หรือว่าจากผู้เชี่ยวชาญนะครับผมก็สามารถกลับเข้ามาใช้ชีวิต ในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุขครับก็ไม่อยากให้ท้อครับ อยากให้มีความหวังต่อไปเรื่อยๆครับ สำหรับคนทั่วไปอะครับผมอยากให้เข้าใจว่าโรคทางจิตเวชก็เป็นโรคอย่างหนึ่งซึ่ง เหมือนกับโรคที่เป็นทางกายนี่แหละครับก็คือต้องการความดูแลเอาใจใส่เนาะแล้วก็ในส่วนของโรคของจิตเวชอะครับก็อยากให้เข้าใจผู้ป่วยแล้วก็รับฟังครับผมเพื่อที่จะให้เขารู้สึกว่าเขาไม่โดดเดี่ยว
ค่ะ
ครับผมอยากให้เปิดใจกว้างว่าเป็นโรคที่ไม่ใช่โรคที่นำมาซึ่งความน่ารังเกียจอะไรครับผม
ค่ะ
ก็สามารถรักษาให้หายได้ครับ
พี่เบียร์อยากจะพูดถึงความสำคัญของการทำงานสำหรับ คนป่วยหรือว่าคนพิการทางจิตใจและพฤติกรรมเหล่านี้ยังไงคะ
ครับจริงๆไม่ว่าจะเป็นคนป่วยหรือไม่ป่วยก็ตามนะครับผมการที่เราได้ทำงานเนี่ยทำให้ชีวิตมีคุณค่าเป็นการใช้ชีวิตที่มีความหมายมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือเป็นการพึ่งพาตัวเองแล้วก็ทำให้ไม่เป็นภาระต่อสังคมครับ
อืมนี่ก็คือหลักๆเลยแล้วก็
ครับผม
ไม่ว่าจะทำงานที่ไหนบริษัทไหนองค์กรไหน ก็คือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ ทั้งเราที่เป็นผู้พิการแล้วก็ทั้งบุคคลปกติเหมือนกัน
ครับผม
ซึ่งสามารถอยู่ร่วมกันได้
ใช่ครับ
ค่ะ หากวันนี้นะคะทางท่านผู้ชมท่านใดที่มีภาวะด้านปัญหาทางจิตเวชหรือว่าเป็นคนพิการทาง
ครับ
พฤติกรรมหรือว่าทางจิตใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาปรึกษากับพี่เบียร์ได้นะคะที่สมาคมของสมาคม
ครับ ได้ครับผมยินดี
Living เลย
ใช่ครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่เบียร์มากนะคะ
ยินดีครับ
อยากจะให้กำลังใจ คนที่อยู่กับผู้มีประสบการณ์กับโรคจิตเวชนะคะว่า โรคจิตเวชเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเขา บางทีเรารู้สึกเหมือนกับเราสูญเสียคนที่เราเคยรู้จักคนที่เราเคยรักแล้วก็มีความชื่นชมอยู่เขากลายเป็นคนที่เปลี่ยนพฤติกรรมไปเปลี่ยนทัศนคติไป กลายเป็นคนที่เหมือนเราไม่รู้จักเหมือนเราได้สูญเสียคนที่เรารักไปแต่ว่าอยากจะ บอกทุกคนว่าคนที่เรารักยังอยู่ข้างในนั้นและกำลังดิ้นรนต่อสู้ เพื่อที่จะออกมาแล้วก็ มีชีวิตที่มีคุณค่ามีความหมายอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้การเอื้ออำนวยในการที่เขาจะเติบโตแล้วก็ที่เขาจะแข็งแรงขึ้นแล้วก็กลับมามีชีวิตที่มีคุณภาพได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งจะเป็นความชื่นชมทั้งตัวเขาและตัวเราด้วยค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นประเภทความพิการอีกอย่างหนึ่งนะคะของคนพิการทางด้านจิตใจหรือพฤติกรรมค่ะและคนเหล่านี้นะคะเขาก็ไม่ได้ต้องการความน่าสงสารนะคะหรือว่าความเห็นใจอะไรมากมายค่ะเพียงแค่อยากให้พวกเขานะคะใช้ชีวิตร่วมกับคนปกติภายในสังคมได้นะคะแล้วก็การทำงานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขากันเลยทีเดียวค่ะนอกจากการทำงานนะคะพวกเขาก็ยังมีสิทธิ์ต่างๆในการรักษาเหมือนกับผู้พิการทางประเภทอื่นๆเช่นกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางการใช้สิทธิ์โรงพยาบาลนะคะพวกเขาต้องการเพียงแค่ศักดิ์ศรีและการใช้สิทธิ์อย่างเท่าเทียมกับคนปกติทั่วไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะอยากฝากคุณผู้ชมนะคะหากท่านใดต้องการที่จะติดตามรายการย้อนหลังสามารถชมได้ที่ Facebook และ YouTube เคียงบ่าเคียงไหล่ค่ะสำหรับวันนี้มดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ